สวัสดีอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมพบกับป้าพร อี พี สองนะคะ ตามที่สัญญากันไว้นะ เดี๋ยวป้าพรจะพาชมตลาด ตลาดนี้เป็นตลาดต้องชมนะคะ ตลาดต้องชมของวัดพระนอนจักรสีห์นะคะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมมาไหว้พระแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีตลาดมีของกินให้เราซื้อ
เป็นตลาดประชารัฐด้วย
เป็นตลาดประชารัฐด้วย เออ ประชารัฐด้วยนะคะคุณผู้ชมคะ ก็เดี๋ยวเรา เดี๋ยวนะ
เนี่ยมีบ้านของกระทรวงพาณิชย์
เนี่ยค่ะ อืม
กระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในมาช่วย
อ่า เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ว่าด้านในมีอะไรขาย แต่ก็ร่มรื่นดีนะคะคุณผู้ชม ก็ร้านค้าเยอะอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าถ้าเสาร์อาทิตย์เราจะเยอะกว่านี้ไหมนะคะพอป้าพรมาวันวันพุธนะคะ ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ แต่ก็มีร้านค้าหลายร้านอยู่นะ คุณผู้ชมก็อย่างเช่นด้านนี้ก็จะมีอะไรนะ
เสาร์อาทิตย์นั่นจะมีการแสดงด้วย
เออเสาร์อาทิตย์น่าจะมีการแสดงด้วยเนี่ยมีเวที เออนะคุณผู้ชม มีโรตี มีข้าวโพดคั่วนะ มีมะม่วงอะไรเนี่ยคุณผู้ชม มะเขือ ข้าวเกรียบนี่ คุณผู้ชมก็มีหลายอย่างอยู่นะ อ่า ก็ประมาณเนี้ยนะ นี่คือด้านซ้ายนะบางบางร้านก็ไม่ได้เปิดแสดงว่า เนี่ย เขาน่าจะมีการแสดงอยู่นะ เขามีเวที ก็มีเวทีอยู่นะคะ เออ เดี๋ยวเราเดินดูซิว่าข้างในมีอะไรขายนะคะ
ผมยังไม่เย็นช่องเนี้ยสี่สิบบาทนะคะทำมาใหม่ๆเลย
เออ มีนี่สิบบาทเองคุณผู้ชม
ค่ะ อันนี้เราทำเองค่ะทำตอนเช้านี่แหละค่ะ
อ๋อ
ชิมได้นะคะ
ค่ะ <laughs> ถ้าเสาร์
เดี๋ยวซื้อกลับบ้าน
ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้เขาจะมีการแสดงอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อมีค่ะมี
แล้วแล้วร้านก็เยอะกว่านี้ไหมคะ
เยอะเต็มเลยค่ะ
อ๋อ ถ้าเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
เต็ม ค่ะ
อ๋อ เสาร์อาทิตย์ค่ะคุณผู้ชม เสาร์อาทิตย์นี่ร้านจะเยอะมาก
ค่ะ เต็มเต็มเลยค่ะ
อืม
แม่ค้าเยอะ
เสาร์อาทิตย์เยอะ เสาร์อาทิตย์เยอะ
ของชาวบ้าน
อ่า หลังจากมีกรอบสิบบาทป้าพรจัดไปสองกล่องยี่สิบบาทนะคะ ก็จะมีผักนะคะคุณผู้ชมก็ผักนี่นี่มีแตงกวา มีน้ำเต้า มีมะเขือ มีกระเจี๊ยบ คุณผู้ชม นี่ ผัก ผักสดๆนะคะ คุณผู้ชมคะ ผักสดๆทั้งนั้นเลย ก็แถบนู้นก็จะมีอะไรนะ น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวนี่ก็มีผักเหมือนกันนะคะ ผักจากชาวบ้านมานั่งขายกันเองอะนะคะ คุณผู้ชมก็มีน้ำนะคะ มีทองพลับ มีถั่วกลอยทอดนะคะ อ่ะก็เป็นประมาณผักอ่ะ เนี่ยค่ะ ข้างในจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าอยากจะเจอร้านค้าเยอะๆเต็มแบบเต็มตลาดและเต็มๆนะ มาเสาร์อาทิตย์นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นบรรดาพวกน้ำพริกนะคะ
เม็ดมะม่วงใหม่ๆค่ะ
นี่ บรรดาน้ำพริกเลยนะคะ อ่า
สินค้ามีอย.เรียบร้อยค่ะ
มีแคบหมู
น้ำพริกหลายแบบ
อ่า มีน้ำพริกหลายแบบให้เราเลือกนี่ น้ำพริกกำลังอยู่ในกระทะก็ได้นะคะ นี่ อ่า ทำกันสดๆใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีกล้วยกวน นี่ อืม
ไปได้
นะคะ แล้วก็อันนี้ก็น้ำพริกอีกนะคะ ปลาร้าสับ ปลาร้าสับ น้ำพริก น้ำพริกหนุ่ม แคบหมู อืม น้ำพริกเยอะมากนะคะคุณผู้ชม อืม นี่น้ำพริก น้ำพริกเพียบเลยนะคะ ใครที่ชอบน้ำพริกนะคะ มีน้ำพริกหลายแบบหลายอย่างเลยนะคะคุณผู้ชม ก็มาทางนี้ มาทางนี้ก็จะมีขนมนะคะ ขนมนี่ก็มีกล้วยตาก มีขนมสามเกลอนะคะ ขนมสามเกลอ นี่
น้องแบบ ไม่ชอบใช่ไหม
อุ๊ย นี่อะไรอ่ะ
ทุกคนจ้าหนูกรมสามเกลอพุทธากวนก็มีจ้ะ
นี่อะไรอะคะป้า
ว่าลูกไก่ทองจ้ะ
ว่าน ลูกไก่ทอง อ๋อ ว่านลูกไก่ทองคุณผู้ชม โอ้ย เออ แปลกดีนะ ชมไม่เคยเห็นนะ เออ แล้วก็จะมียอดโผล่ขึ้นไปนี่ อ๋อ ว่านลูกไก่ทอง เป็นแบบนี้เหรอคะ นี่ อันนี้เป็นรายละเอียดอย่างนี้ อ๋อ เอาบูชาไว้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อ อืม เป็นแบบนี้คุณผู้ชม แล้วถ้าเกิดว่าเขาโตเต็มที่มันจะมีออกใบเหรอคะ
ใช่จะเป็นใบแบบนี้
ออกใบแบบนี้ อ๋อ
ถ้าใบเขาแก่ ตัดเลยตัดโคนนี่เดี๋ยวเขาก็จะงอกใหม่ขึ้นมาเป็นหัวแบบนี้ใหม่ ก็จะขึ้น
อ๋อ อันนี้ถูกแตะได้ไหม
ได้จับได้ ไม่คัน ไม่คันขนนิ่ม
อ๋อ นิ่มๆ อุ๊ยโทแปลกอ่ะ คุณผู้ชมมันแปลกมากเลย
ขนนิ่ม
เออ อันนี้ต้องเลี้ยงยังไง เลี้ยงในร่มเหรอคะ
จ้ะไว้ในร่ม
อ๋อไว้ในร่ม ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องโดนแดดเลย
ออกแดดได้บ้างเขาออกแดดอ่อนๆได้บ้าง
อ๋อ เขาเป็นหัวหรือไงคะ
จากเป็นหัว
อืม เออ คุณผู้ชม คุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดที่หาว่านลูกไก่ทองอยู่นะคะ ที่วัดพระนอนนี่มีนะคุณผู้ชม นี่ มา เออ คุณป้าเขาขายในกระถางที่ร้อยกว่าบาท ถ้าใหญ่หน่อยก็สองร้อยกว่าบาทนะคะ โอ้ ไม่แพง แล้วต้องรดน้ำไหมคะ
ลด ลดขอบขอบ
อ๋อ ไม่ให้โดนขนตรงนี้อ๋อ
อืมไม่งั้นก็จุ่มน้ำ
อ๋อ ไม่งั้นก็จุ่มลง ยก ยกกระถางจุ่ม
จุ่มจุ่มแค่โคน
อ๋อ อ๋อ เออ เพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลย <laughs> ไม่รู้จัก เออ โอเค นี่ประมาณนี้ ขอบคุณนะคะป้าคะ ขอบคุณค่ะ อ่า แล้วทางนี้ก็จะเป็นขนม อืม บางร้านอาจจะยังไม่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 เปิดนะคะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็น่าจะเต็มทุกร้าน เต็มทุกร้านใช่ไหมคะป้าถ้าเสาร์อาทิตย์อะ
เต็มทุกร้าน
อ๋อวันนี้มันเป็นวันธรรมดาคุณผู้ชมมาให้เจอเต็มทุกร้านก็ต้องมาเสาร์อาทิตย์คุณผู้ชมคะแต่ว่าตลาดอะเขามีทุกวันแหละ แต่เสาร์อาทิตย์อาจจะเต็ม มีทุกร้านเลยนะคะคุณผู้ชม เออประมาณนี้มีข้าวหมากด้วย อืม มีขนมสามเกลอเพียบเลยนะคะพุทราพุทรากวน อันนี้พุทรากวนยี่สิบห้าบาท อืมแล้วก็นี่เป็นพวกขนม เอ่อฟักทองทอดข้าวเกรียบ นะคะ เออ ประมาณนี้คุณผู้ชมกะปิก็มีนะคะ คุณผู้ชมคะปลาส้มนะคะ ปลาส้มปลาร้ามีหมดเลยนะคะ อ่าคุณผู้ชมก็ คุณผู้ชมท่านใดที่มาไหว้พระแล้วก็อย่าลืมนะคะ แวะมาที่ตลาดตลาดต้องชมด้วยนะคะ ตลาดต้องชมก็จะมีของขาย
ยี่ห้าบาททุกอย่างจ้าไข่เค็มก็มีลูก
อืม
กินขนมยี่ห้าบาทลูก
นี่ค่ะ ขนมยี่สิบห้าบาท มีชะอมนะคะ มีบวบ
ข้าวเกรียบจ้า
นี่ค่ะขายไม่แพงนะคะ แต่ว่าราคาก็ไม่แพงจริงๆแหละคุณผู้ชม ดูจากราคาที่ ที่ป้าน้าอาเขาขายก็ไม่แพงนะคะ มีอารมณ์ดมน้ำมองอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า อืม ประมาณนี้ คุณผู้ชมน้ำตาล น้ำตาลอ้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีหลายอย่างเลย <laughs> ประมาณนี้คุณผู้ชมคะ ก็นี่คือตลาดต้องชมของวัดพระนอนจักรสีห์นะคะ คุณผู้ชมมาที่วัดพระนอนแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มาเดินเที่ยวตลาดต้องชมกันด้วย ถ้ามาเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะดีใจเป็นอย่างยิ่ง ได้เสียตังค์เยอะแน่นะคะ เพราะว่าตลาดเขาเต็มๆเลยนะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะคะ เอ่อตลาดต้องชมก็ติดกับที่จอดรถนะคะ จอดรถร่มๆอย่างเงี้ยค่ะ มีหลังคานะคะ โอเคค่ะ เจอกับป้าพรคลิปหน้านะคะอ้อฝากกดติดตามให้ป้าพรด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปนะคะคุณผู้ชมคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่กดติดตามให้ เจอกับป้าพรคลิปหน้าแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ